จะเป็นยังไงถ้าหากคู่ปรับที่ซัดกันมาตลอด 50 ปีจู่ๆดันไปเกิดใหม่และได้ไปลงเอยด้วยการแต่งงานกันเฉยเลย เขาคนนี้คือชายผู้ที่ได้รับขนานนามว่าวีรบุรุษในความที่เขาเป็นผู้ไร้พ่าย และเธอคนนี้คือสาวเอลฟ์ผู้ได้รับการขนานนามว่าเป็นจอมปราชญ์โดยแน่นอนว่าสองคนนี้เมื่อเจอกันเมื่อไหร่ก็มีแต่ปะทะกันอยู่เสมอ แต่ก็ไม่เคยมีสักรอบที่จะรู้ผลจึงกระทั่งวันหนึ่งจอมปราชญ์ตายแล้วอย่างนั้นเหรอแน่นอนว่าเจอแบบนี้ไปใครก็เชื่อไม่ลง แต่ถึงอย่างนั้นทางอาณาจักรก็ได้มีคำสั่งให้พระเอกบุกเข้าไปยังอาณาจักรเพื่อยึดครองในเวลานี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดของกองทัพเราครับแต่ว่าทหารทุกนายก็ทราบกันดีครับว่าทั้งสองจงใจต่อสู้กันเพื่อไม่ให้ทหารทั้งสองอาณาจักรสูญเสียชีวิตอย่างเปล่าประโยชน์เพราะงั้นผมเลยเจ็บใจมากเลยครับผมยอมรับไม่ได้ครับเพราะงั้นเมื่อได้ยินตัวของลูกน้องพูดมาแบบนั้นช่างเป็นคำพูดที่กินใจฉันจริงๆต้องเอาไปบอกยายนั่นให้ได้เพราะงั้นสวมกอดไปหาเพื่อนก็คงจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่พอพูดไปแบบนั้นตัวของพระเอกก็ได้รีบมุ่งหน้าไปยังอาณาจักรที่ตัวของจอมปราชญ์อยู่โดยไม่ว่าจะถูกโจมตีสักเท่าไหร่เป้าหมายของเขาก็มีเพียงอย่างเดียวคือแค่อยากจะมาบอกลาเพื่อนเท่านั้นและเมื่อมาถึงไงเอลเลียเธอรู้ไหมว่าเธอเป็นคนที่เจ๋งมากๆเลยถึงแม้สุดท้ายเราจะไม่ได้ตัดสินกันสักทีแต่ว่าตลอด 50 ปีฉันสนุกมากเลยล่ะถ้าเกิดว่าเราสองคนเจอกันในฐานะอื่นก็คงเป็นเพื่อนกันได้แล้วสินะและในตอนนั้นเองตัวของวีรบุรุษก็ได้จากโลกนี้ไปเช่นกันและเมื่อได้ลืมตาตื่นขึ้นมาที่นี่มันที่ไหนกันจู่ๆตัวของเขาก็ได้ถือกำเนิดใหม่ในร่างของเด็กผู้ชายธรรมดาเฉยเลยโดยเวลาหลังจากนั้นก็ผ่านเลยมาถึง 18 ปีตัวของเขาก็เป็นเพียงชายหนุ่มธรรมดาผู้ที่คอยช่วยงานผู้คนในหมู่บ้านว่าแต่ให้เอาต้นไม้นี้ไปไหนครับเดี๋ยวนะนั่นมันกระรอกน้อยนี่นะปรากฏว่ากระรอกในต้นไม้นั้นเป็นกระรอกสายพันธุ์ใหม่เฉยเลยเพราะงั้นก็เลยทำให้ไปตีพิมพ์และโด่งดังขึ้นมาจนกระทั่งวันหนึ่งจู่ๆคนทั้งหมู่บ้านก็แตกตื่นขึ้นมาเฉยเลยว่าจู่ๆก็มีขุนนางจากราชสำนักมาตามตัวของพระเอกเฮ้ยเอรีดเอกไปสร้างเรื่องอะไรอีกวะเนี่ยแล้วทำไมจู่ๆคนอย่างนั้นถึงมาเรียกผมล่ะครับใครจะไปรู้กันวะและเมื่อในตอนที่ตัวของเขาได้มองเข้าไปไม่เจอกันนานเลยนะรีด manga เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าเมื่อวีรบุรุษกับจอมปราชญ์กลับชาติมาครองรักลิขสิทธิ์ในไทยเป็นของสยามอินเตอร์คอมิก